สิ่งที่บรรจุอยู่ในกล่องของกล้องรุ่น WIOT หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด เอฟ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีตัวกล้องมาให้อยู่แล้วนะครับ ซื้อกล้องต้องได้กล้องนะครับผม ชิ้นส่วนต่อไปจะเป็นขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ขายึดกล้องหรือว่าแป้นยึดกล้องพร้อมพุกน็อตนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ ตัวนี้จะไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับ ก็เอาอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์เสียบชาร์จกล้องก่อนได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เพียงแค่เปิดสวิตช์กล้องนะครับ แล้วจากนั้นรอให้กล้องไฟกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กดบวกเพิ่มอุปกรณ์ในแอป WATASHI IoT ได้เลยนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับ จากนั้นก็รอการเชื่อมต่อได้เลยนะครับ กล้องตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือใส่ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อและใช้งานได้เลยนะครับ จากนั้นก็นำไปติดตั้งตามจุดที่เราต้องการแบบนี้ได้เลยนะครับ และนี่คือภาพตัวอย่างในตอนกลางวัน ความละเอียดของภาพอยู่ที่ สาม ล้านพิกเซล และนี่ก็คือภาพสีในตอนคืนด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี ครับผม